คันนี้ยังได้อัปเกรดระบบ Entertainment แบบเต็มรูปแบบมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับมิตซูสมรุตสมรุตมิตซูจากเพจมิตซูจริงใจขายดีจังนะครับ วันนี้จะพามาดูรถครอบครัวไฮบริดเจ็ดที่นั่งนะครับ กับเจ้า Xpander Cross Hev คันนี้ได้ทำการติดตั้งชุดแต่งรอบคัน ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะครับ ตามความชอบเลย คันนี้ยังได้อัปเกรดระบบ Entertainment แบบเต็มรูปแบบมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
คันนี้เราได้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันของแบรนด์ Vision นะครับ มาพร้อมกับไฟ daylight ด้านล่างและคลิปสีแดง ส่วนด้านหลังมาพร้อมกับท่อทรงเหลี่ยมคู่ และแผงทับทิมสะท้อนแสงสีแดงตรงกลาง ดูรวมๆแล้วคันนี้สวยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราแถมให้ลูกค้าซึ่งมีประโยชน์มากๆจากการใช้งานจริง คือประตูท้ายไฟฟ้ากล่องทอง คุณภาพดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ สั่งเปิดปิดได้จากประตูท้าย ปุ่มคอนโซลภายในรถและรีโมท และไฮไลท์ของรถคันนี้ก็คือระบบ Entertainment หน้าจอ Android สิบสาม นิ้ว พร้อม sub box สิบ นิ้ว เสียงตึบๆกระหึ่มกันไปเลย tweeter คู่หน้ามาพร้อมกับ Crossover Network แยกเสียงได้อย่างมีคุณภาพ ลำโพงคู่หน้าแบบ หก นิ้ว สอง ทาง มาพร้อมกับลำโพงคู่หลังแบบ หก นิ้ว สาม ทาง รับรองเลยว่าเพลิดเพลินตลอดการเดินทางไกลแน่นอนครับ กับชุดอัปเกรด Entertainment ภายในรถชุดนี้ของ เจ บี แอล ทั้งหมด
และของแถมทั้งหมดนี้ที่ติดตั้งอยู่ในรถคันนี้ ตอนนี้ผมทำโปรโมชั่นแถมให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดตกแต่งรอบคันนะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันชุดนี้ ตัวอัปเกรดชุดเครื่องเสียง Entertainment ต่างๆ ระบบ หกจุดหนึ่ง Channel พร้อมกับหน้าจอ Android และกล้องบันทึกนะครับ รวมถึงตัวกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ลูกค้าท่านไหนใครที่สนใจนะครับ สามารถทักมาคอมเมนต์นะครับ หรือ inbox เข้ามาได้เลย วันนี้ลาไปก่อนครับกับเจ้า Xpander Cross Hev รถไฮบริดเจ็ดที่นั่งที่อัปเกรดระบบเครื่องเสียงเต็มระบบ และแต่งหล่อๆแบบคันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ